สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้ เอ๊ะ คลิปที่แล้วก็เป็นอีโคคาร์คลิปนี้เราเปลี่ยนแนวนิดนึงนะคะ เราจะพาไปชมนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเป็นเหมือนบทเพลงนะ เขาก็จะเรียกว่าอมตะนิรันดร์กาลนะคะ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากๆนะคะสำหรับเจ้ากระบะนะคะ ISUZU D-MAX นะคะ ซึ่งคงความนิยม เป็นอย่างมากจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกับ เจ้าคันนี้เลยน้องออยพาไปชม นี่เลยนะคะ ISUZU D-MAX นะคะ สองจุดห้า SX นะคะ โมเดลปี ศูนย์เจ็ด นะคะ คันนี้สำหรับกระบะคันนี้นะคะ เป็นรถนำมา ตีเปลี่ยนนะคะ ของลูกค้าเองนะคะ มาตีเปลี่ยนเป็นสี่ประตูนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอ้อความพิเศษนิดนึงนะสำหรับเจ้ารถกระบะคันนี้นะ เป็นรถมือเดียว ออกห้างป้ายแดงเลย ลูกค้าใช้มา ปี ห้าสิบ เนาะปี ห้าสิบ ก็ สิบสาม ปีนะคะ สิบสาม ปีได้ มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะมีการ เซิร์ฟเพิ่มอะไรเพิ่มทรัพยากรเนาะก็คืออยู่กันมาเป็นครอบครัวตอนแรกก็เริ่มจากครอบครัวเล็กๆเนาะยังไม่มีลูกยังไม่มีอะไรตอนนี้ ซึ่งผลผลิต เพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> ก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนรถถามพี่ก็อยู่ว่าโหพี่ใช้รถคันนี้ใช้มา มือเดียวเลย คือบางคนเนี่ยใช้รถไม่ถึงห้าปีเขาก็เปลี่ยนแล้วนะแต่สำหรับลูกค้ารายนี้แกก็บอกว่ามันก็ใช้ดีใจจริงอะพี่ไม่อยากเปลี่ยนเลยแต่ด้วยความที่ว่า มันเป็นแคบเนาะแล้วก็มันก็จะแคบนิดนึงเพราะว่า มีสมาชิกเพิ่มขึ้นสามคนก็คือลูกอะนะคะก็เลยก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนละมาเป็นสี่ประตูนะคะตอนนี้ลูกค้าก็นำมาตีตีเปลี่ยนเป็นสี่ประตูนะคะสภาพนะคะความเดิมๆของรถคันนี้ซึ่งเป็นรถมือเดียว ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยเปลี่ยนมือเลยนะคะก็คือเพิ่งจะนำมาเปลี่ยนนี่เองกับทางร้านของเรานะคะเดี๋ยวน้องออยพาดูและก็พาชมรอบๆคันนะคะ ล้อแม็กลูกค้า เปลี่ยนตัวนี้เพิ่มด้วยความชอบส่วนตัวนะเป็นยางแบบเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะตัวนี้น้องออย มีไฟตัดหมอกเนี่ยลูกค้าน่าจะติดตั้งเพิ่มมาเพราะปกติแล้วรุ่น SX จะไม่มีนะคะตัวนี้ พาชมรอบคันนะคะเป็นรถสีเทานะคะก็จะเป็นสีเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันนิดนึงสำหรับกระบะนะคะราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะคะนานๆมาทีนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถสอบถามมดมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะเดี๋ยวให้น้องออยพาชมภายในกุญแจเราไปไหนน้องออยอยู่นู่นใช่ไหมอ่าน้องออยพาชมภายในก่อน นิดหนึ่งนะคะ ความเดิมๆเนาะมันด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะรถสิบสามปีนะใช่ไหมน้องออยมันปีห้า ห้าศูนย์ปีศูนย์เจ็ดค่ะน้องออยให้ดูไมล์นิดนึงนะ ตัวนี้ รถสิบสามปีนะคะไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับ ISUZU D-MAX สองจุดห้า SX คันนี้นะคะที่มดภูมิใจจะนำเสนอมากๆเลยสำหรับรถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากมากๆเลยนะคะลูกค้าที่เขาใช้กันก็คือจะใช้ไปแบบยาวนานเลยจะไม่ค่อยมีใครมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตีเปลี่ยนตีเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีหายากแล้วแต่ลูกค้าเขาที่เขาต้องการกระบะไปใช้งานเนี่ยซึ่ง การเริ่มต้นก็คืออยากได้ ผ่อนไม่แพงอ่ะราคาเบาๆเขาก็สามเขาเรียกว่าสอบถามมาเยอะมากแต่นานๆมันก็จะมาทีนึงนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถสวยและเดิมมากๆเลยอ่าสังเกตอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้เครื่องเสียงนะลูกค้าก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเนาะเพราะสมัยก่อนมันก็คงเป็นเทปคาสเซ็ตนะน้องออยสมัยนั้นน่ะเออก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะยุคสมัยนี้ก็ใช้ ยู เอส บี กันเนาะแล้วก็มันก็คงไม่มีให้ใช้แล้วล่ะไอ้เทปคาสเซ็ตน่ะลูกค้าก็จำเป็นต้องเปลี่ยน อ่าสังเกตเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดู อีก ตัวหนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะ คู่มือรถ ยังอยู่ครบอยู่เลยนะคะสำหรับ Isuzu คันนี้นะคะเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยปีห้าสิบนะคะคู่มือเข้าศูนย์บริการตีเพชร Isuzu ตีเพชรนะคะตัวนี้ ลูกค้ารายนี้ มาจากร้อยเอ็ด คู่มือเข้าศูนย์บริการยังอยู่ครบนะคะซื้อรถตั้งแต่ปีห้าสิบนะคะ อันนี้คู่มือใช้งานนะคะบ่งบอกถึงอะไรอย่างที่มด รถทุกคันที่คัดสรรมาเนี่ยของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะแต่ละคันแต่ละจุดก็จะมีที่มาให้ลูกค้าได้รับทราบทุกๆคันนะคะว่ารถมาจากไหนอะไรยังไงนะคะตัวนี้ก็เป็นรถนำมาตีเปลี่ยนของลูกค้านะคะใส่ใจและดูแลรถดีมากนะคะทุกอย่างยังอยู่ครบเล่มสีดำก็ยังอยู่ครบนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถ กระบะไปใช้งานราคาประหยัดประหยัดนะคะผ่อนไม่แพงมากนะคะแนะนำเลยสำหรับ Isuzu นะคะ D-Max สองจุดห้า SX คันนี้นะคะที่ภูมิใจนำเสนอนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องออยไปดูด้านท้ายหรือยัง ยังเนาะ อ่า เปิดไปรอน้องออยชอบเลยอยากให้ดูมากห้องเครื่องมันเดิมขนาดไหนรถคันนี้รถสิบสามปีนะคะเนี่ยนะคะด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้เดิมๆเนาะ อ่าอะไรโลโก้ ห้าสิบปีของ Isuzu นะคะตัวนี้ก็เดิมของรถ สองจุดห้า ดี ดี ไอ i-Tech นะคะตัวนี้ก็ยังเดิมๆก็คือกันชนท้ายไม่มีนะลูกค้าไม่ได้ใส่มาแล้วนี้เราแจ้งราคายัง
ยัง
พิเศษสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX สองจุดห้า SX โมเดลปี สองพัน ทำไมต้องหัวเราะโมเดลปี ศูนย์เจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชมคลิปนี้ที่มดรีวิวอยู่นี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ น้องออย สอบถามมดมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง อ่ะน้องออยพาชมห้องเครื่อง นิดหนึ่ง มีเสียงแบบเขาเรียกว่าเสียงอะไรเสียงเอฟเฟกต์ด้านข้างสิมีมีมีเสียงแบบการให้กำลังใจนะ นี่นี่แพนแพนไปทางนู้นหน่อยกำลังใจเราเยอะมากเลย เตรียมรีวิวคันต่อไปนะคะน้องออยพาดูห้องเครื่อง เดิมๆนะน้องออยพี่ว่าไหนน้องออยดูสิหัวน็อตตรงนี้สิยังเดิมอยู่นะเนี่ย ไม่มีการขยับเลยนะเออเนี่ยค่ะรวมๆห้องเครื่องภายห้องเครื่องด้านหน้าอ่ารวมๆน้องออยซูมให้อ่าแฟนเพจได้ดูนะคะ เป็นเครื่อง i-Tech นะคะ สองจุดห้า ดี ดี ไอ Turbo Intercooler นะคะสำหรับ ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ โมเดลปี ศูนย์เจ็ด นะคะ เป็น สองจุดห้า SX นะคะ ตัวนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยนะน้องออยในในในบรรดาของ Isuzu เนี่ยนะคะ เป็นอีกคันที่ภูมิใจนำเสนอเลย ช้าไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Isuzu คันนี้อดแน่นอนนะคะ ลูกค้าสอบถามมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะมาคันไหนจอดไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะคะสำหรับรถกระบะนะคะ สภาพดีๆ ราคาเบาๆแบบนี้นะคะ โทรสอบถามมดมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม นะคะ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ ทุกคำถามมีคำตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ